3 2 1 มาอ่ะพี่แอนขากับน้องๆวันนี้ก็คือเป็นอีก step หนึ่งเนาะของการเปิดตัวทางโมโนวันนี้น้องได้น้องๆมาร่วมเสริมทัพเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เราตั้งใจหวังไว้ว่าเด็กรุ่นใหม่ในชุดนี้จะเข้ามาช่วยเป็นพลังให้กับ ละครหรือซีรีส์หนังที่โมโนผลิตขึ้นในต่อๆไปค่ะ
อืม ค่ะปีนี้นี่อืม
ฝีมือเด็กรุ่นใหม่เป็นไงบ้างคะพี่แดง
ก็ ถือว่าเป็นก้าวแรกที่ก็มีแววอะนะคะ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวก็คงจะต้องพัฒนาต่อไปพี่ไม่หยุดยั้งแน่นอนก็คือจะต้องสร้างบุคลากรขึ้นมาให้มีประสิทธิภาพให้ได้อะค่ะ
เออ เออกับการดูแลตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่แดงคะเพราะว่าเห็นบอกว่าละครก็เริ่มมีการถ่ายทำ ไปแล้วด้วยหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะก็มีชุดใหม่ค่ะ
อา
นี่กำลังทำชุดใหม่อยู่
อืม
ล็อตใหม่
เออ
อีกตอนนี้เข้ามา7เรื่องแล้วที่อนุมัติไปแล้วนะคะ
อืม อืม
ค่ะ
ปีนี้นี่คือกี่เรื่องคะพี่แดงค่ะที่แบบประชาชนจะได้เห็นผลงาน
เริ่มต้นที่สัตว์เสือ
อืม
ซีรีส์สัตว์เสือ ซึ่งกำลังเร่งตัดต่อแล้วก็ทำงานให้มันดีที่สุดให้มีประสิทธิภาพที่สุด
อืม อืม
แล้วก็ต่อด้วยของพี่หนุ่มอรรถพรก็คือชาตาชาตะ
อืม
ก็กำลังเร่งทำโพสต์อยู่ในทุกๆเรื่องแล้วก็จะทยอยออกมาSee You Again ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่พี่ตู่ภพธรเล่น
ค่ะ
อันนั้นก็ อันนั้นก็เสร็จแล้วแล้วก็ท
อืม
ยอยตัดต่ออยู่ในขั้นตอนของการโพสต์หมดเลย
อ๋อ
ค่ะค่ะแล้วก็จะมีทยอยมาก็จะมี Remember มีฟังเล่นไฟ
ค่ะ
แล้วก็มี วัยบ้า ท้าฝัน
อืม
ค่ะ
ยังดูแลเองทุกขั้นตอนไหมคะพี่แดงค่ะเข้าไปแบบดูแลรายละเอียด
ค่ะค่ะต้องตรวจเช็คค่ะ
เออ
เป็นส่วนหนึ่งที่พี่ ซีเรียสหมายถึงว่า ต้องมีการตรวจเช็คในทุกๆประมาณ15คิวขึ้นไปต้องตัดมาให้ดู
อืม
ว่างานโอเคไปถูกทางหรือเปล่าไปถูกทางทิศทางที่โมโนต้องการหรือเปล่า
เออ
ค่ะ
อืมๆ
แสดงว่าพี่แดงดูทุกขั้นตอนเลยใช่ไหมคะตั้งแต่
ทุกขั้นตอนค่ะดูหนังแบบ
อืม
แล้วก็ตัดให้ดูทีละตอนทีละตอนค่ะ
การทำงานก่อน
ค่ะขั้นตอนแรกเลยคือการตรวจบท
ค่ะ
โดยทีมบทก็คือคุณยิ่งยศปัญญา
อืม
แล้วก็มี น้องอีกคนหนึ่งที่เขาเป็นนักวิจารณ์หนัง อีกคนนึงก็คือลูกชายพี่เองก็อยู่ในเป็นทีมงานของโมโนเหมือนกัน ก็นั่นเขาก็จบฟิล์มมาก็ได้3คนนี้ดูแลเรื่องบท ค่ะแล้วก็อีกขั้นตอนต่อมาก็คือ เสนอ budget เสนอผู้กำกับว่าเป็นใคร แล้วก็เสนอว่าใครเป็นผู้จัด ก็ต้องขอดูเครดิต
อืม เออ
ว่าคุณเคยทำอะไรมาบ้าง
อืม
เพราะการที่โอกาสใหม่ๆ ที่จะให้กับผู้กำกับใหม่ๆอะไรมันก็จะเป็นอีกก้อนหนึ่ง
ค่ะ อืม
ที่ไม่ใช่ก้อนที่เราจะ จะทำให้มันเป็น production ใหญ่อะค่ะ
อืมแสดงว่าก็มีเรียกว่าเป็นทีมงานที่เราเชื่อมืออยู่แล้วด้วย
ต้องเชื่อมือค่ะ
ที่จะแบบว่าเอามาประเดิมก่อน
ค่ะ ค่ะ
เออผู้จัดมาขายงานเยอะไหมคะพี่แดงคะ
เยอะมาก <laughs> เยอะมากจนแบบว่าคนอ่านก็อ่านกันไม่ทันเลยอะ
<laughs> <chuckles>
คือต้องเข้ามาคุยแล้วก็ปรับจูนว่าตรงนี้มันอ่อนไปนะมันตกท้องไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือให้ปรับขึ้นมาแล้วก็
เออ เออ อืม
นึกถึงความสนุกของตัวเรื่อง
อืม
กับคนดูนะคะ
ค่ะ
ในมุมมองของคนดู
เออ
ค่ะว่าคนดูจะสนุกยังไง
อย่าง อืมอย่างสไตล์ของพี่แดงที่พี่แดงแบบค่อนข้างซีเรียสแบบในการคัดเลือกอย่างเงี้ยค่ะ ของผู้จัดเงี้ยค่ะเราอยากได้สไตล์ไหนคะพี่แดงคะที่เราถึงแบบ อยากจะอนุมัติให้ทำ
จริงๆพี่เปิดรับในทุกสไตล์
อืม
แต่ต้องเป็นสไตล์ที่แบบมันต้องชัวร์ว่ามันอ่านแล้วมันอยากอ่านต่อ
เออ
มันอารมณ์นั้นน่ะ
เออ
อารมณ์ว่าอ่านแล้วไม่อยากหยุดอ่านอย่างเงี้ย
อืม
มันจะมีเซนส์ตรงนั้น
อืม
บอกเราได้ว่าเฮ้ยเรื่องนี้น่าสนใจนะอะไร
อืมอืมผู้กำกับในมือก็คือมีเยอะเนาะคะตอนนี้พี่แดง
ค่ะผู้กำกับก็รับผู้กำกับใหม่ด้วยแต่ต้องรู้จัก
อืม
การทำภาพยนตร์ด้วยอะค่ะ
อืมอืมอืม
หมายถึงว่าแนวทางนี้ก็คือจะสไตล์เป็นภาพยนตร์ค่ะแบบดูเป็นฟิล์มนิดนึงค่ะ
อา อืม
อย่างตัวนักแสดงเองหลาย ๆ ท่านอาจจะเป็น Freelance แล้ว มาทาง
อืม
ใช่ค่ะ
พี่แดงเยอะไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เปิดมา เหมือนเข้ามา เหมือนให้เราเลือกได้เยอะมากขึ้นเพราะว่าคนก็รู้จักจาก
อืม
การเซ็นสัญญาจากช่องอะไรอย่างเงี้ยก็มีเปิดเข้ามาก็
ค่ะ
เราก็สนใจถ้ามันเหมาะกับงานที่เรามีอยู่เราก็ติดต่อมาเพราะว่าเรารู้ศักยภาพอยู่แล้ว
อืม
ว่าคนนี้มีฝีมือแค่ไหนอะไร
ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักแสดงที่เคยร่วมงานรู้จัก
ใช่ค่ะใช่ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นนักแสดงที่เคยรู้มือกันอยู่แล้วค่ะ
อืมเนี่ยค่ะฝากนิดนึงนะคะสำหรับผลงานปีนี้ที่จะค่อยๆ launch ออกมาของทางพี่แดงเองที่ตั้งแต่มานั่งคุมบริหารอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะเราก็ประณีตนะคะประณีตในการตรวจสอบประณีตในการที่จะคัดเลือก ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับไม่ว่าจะเป็นผู้ จัดหรือว่านักแสดงที่มีความเข้มข้นมีประสบการณ์สูงอย่างเงี้ยค่ะให้เข้ามาเพื่อที่จะ
ค่ะ
ตอบรับประชาชนว่างานเราสนุกแน่เราจะไม่ ปล่อยงานง่ายๆค่ะ
อืมพี่แดงค่ะขออนุญาต อัปเดตสุขภาพของพี่ออฟล่าสุดเห็นมีไปขึ้นคอนเสิร์ตได้แล้ว
เล่า moment วันนั้นหน่อยค่ะพี่แดงเป็นไง
เออ
เขาก็หายไปประมาณ4
บ้างคะ
ปี
ค่ะ
4 ปีกว่าๆด้วยซึ่งแบบตอนนั้นที่ล้มไปเนี่ยก็ก่อนจะขึ้นคอนเสิร์ตกับโมโน
อืม อืม
ก็เลยแบบ มีความประหวั่นนิดนึงว่าเอ๊ะแฟนๆยังจะต้อนรับเขาอยู่ไหม
ค่ะ เอ อ
แต่ว่าด้วยกำลังใจแล้วก็ด้วยความรักที่
อืม
มีต่อกันมา
ค่ะ
ก็เลยทำให้แบบเขาอุ่นใจแล้วออกไปแล้วก็ได้การตอบรับที่ดีมากอ่ะ
อืม เออ
เขาก็เลยรู้สึกดีมากอ่ะมีความสุขมากอย่างเห็นได้ชัด
อืม เหมือนได้พลังกลับมาอย่างงี้ใช่ไหมพี่แดงเออมี
ใช่ใช่ใช่แบบกำลังใจที่จะก้าวเดินต่อไปอะค่ะ
พี่แดงมี พี่แดงมีเป็นห่วงไหมคะเพราะว่าเวทีใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ออฟต้องขึ้นไปโชว์อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆประวัตินะ
อืม
ลูกก็ประวัติ ลูกก็กังวล แต่ พี่บอกลูกว่า พี่รู้จักธรรมชาติของพี่อ๊อฟดี
อืม
ว่าอะไรที่เขาไม่มั่นใจเขาจะไม่ทำเขาจะทำในสิ่งที่เขาแน่ใจมั่นใจแล้วว่าเขาทำได้
อา อืม อืม
ก็เลยต้องให้เขา
เออ
แล้วเขาก็รู้สึกแบบเหมือนเขาก็อินกับโมโนอินกับทีมของโมโน
ค่ะ อืม
เพราะว่า โมโนให้การต้อนรับเราอะอย่างดีมากๆเลย
อืม
คือใจอะมันมาก่อนอะพอใจมาเนี่ยมันก็ต้องตอบไปด้วยใจ
ค่ะ เออ
มันก็เลยใจแลกใจ
เออๆ
มันก็ได้หมดอะก็คือมันก็เท่ากับ
เออ
happy ทุกคน
อืมๆเหมือนมันก็เลยกลบกระแสก่อนหน้านี้ที่มันมีข่าวว่าพี่อ๊อฟป่วยหนักอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นการันตีว่าแข็งแรง
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ไม่ <laughs> มันเป็นข่าวปล่อยซึ่ง จริงๆมันไม่ได้ตรงกับความเป็นจริงเลยเขาพัฒนาขึ้นทุกวัน
เออ ตอนนี้พี่อ๊อฟกลับมาทำงานอะไรยังไงได้บ้างแล้วคะ
ทำงานค่ะกำกับตอนนี้ก็กำกับ
อืม
เรื่อง Hangout ค่ะ
อา
ที่มีน้องแพนเค้ก
ค่ะ
แล้วก็มีโดนัท
อืม
มีน้องป๊อปปิยธิดา
เออ
มีชิปปี้แล้วก็มีน้องขวัญอุสามณี
อืม
ค่ะที่เป็นตัวแม่ที่จะเป็นหลัก
ค่ะ
แล้วก็มีผู้ชายมาเสริมทัพมี อีกหลายคนนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็คือเริ่มกลับมาลุยงานแล้วใช่ไหมคะพี่
อืม
ลุยงานมาหลายเดือนแล้วค่ะ
เออพี่แดงต้องเข้าไปช่วยดูแลไหมคะหรือว่าปล่อยเลยให้ทางพี่อ๊อฟจัดการ
ใช่ค่ะปล่อยเลยค่ะ
อืม
ปล่อยเลยแต่ว่าก็มีลูกสาวไปดูแลค่ะบีเอกนรีค่ะ
อา เออพี่บีก็คือไปดู
อย่างพี่ออฟเองยังต้องเข้าออกโรงพยาบาลเพื่อเช็คร่างกาย
อ๋อไปตามที่หมอบอกค่ะ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ตอนนี้หมอก็ค่อนข้าง
อืม
พอใจค่ะก็ ที่ว่า6 เดือนจะแบบ check up ใหญ่ครั้งหนึ่ง
อืม
ก็คือไม่ได้มีอาการอะไรที่มันก็กายภาพไป
อืม
แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
หมายความว่าถ้าเดินดีขึ้นการพูดชัดขึ้นอะไร
เออแส
ซึ่งเขาก็ทำได้ดี
ดงว่าตอนนี้คือฟื้นตัวเรื่อยๆเลยใช่ไหมพี่แดง
ใช่ค่ะ
อืม
คือมันเป็นกราฟขาขึ้นนะคะ
อ๋อ
ทุกอย่างก็ดีหมดร่างกายที่เคยแย่ๆอย่างเช่นไขมันสูงหรือ
อืม
น้ำตาลสูงอะไรตอนนี้คือเขาลงหมดเลย
อืม
เนื่องจากพอโรคสโตรกมาเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาต้องระวังตัว
ค่ะ อืม
มันก็เลยแบบลีนตัวเองเรื่องไขมันเรื่องน้ำตาลเรื่องแบบ
ค่ะ อืม
ความดันสูงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูแลป้องกัน
ค่ะ กำลังใจอย่างคนข้างกายอย่างพี่แดงล่ะคะ ต้องเติมยังไงอะไรให้กันบ้างไหมคะ
พี่ว่าพี่ไม่ได้หวานขนาดนั้นนะพี่ก็ไม่ได้โรแมนติกขนาดนั้นพี่ก็แบบ
เออ เออ
ก็ช่วยตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือฉันก็เหนื่อยมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขา
<laughs> hardcore เลย เออ
ก็ดีตรงที่แบบว่า เขาก็จะไม่กวนพี่เยอะจะไม่อยากกวนคนรอบข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะพยายามที่จะทำทุกอย่างด้วยตัวเขาเอง
อืม อืม เออ
ที่เขาจะทำได้อันไหนที่ทำไม่ได้อย่างเช่นต้องตัดเล็บให้เราก็
เออ อา
ให้ลูกตัดบ้างเราตัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ก็มีบ้างแต่พยายามให้ช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุด
ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งมันก็ดีอ่ะมันก็ทำให้เขาได้พยายามที่จะพัฒนาตัวเอง
เออแฟนๆก็เลยลุ้นว่าหลังจากนี้แบบพี่ออฟจะแบบนอกจากการกำกับแล้วคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยจะกลับมาแบบเต็มรูปแบบสามารถเป็นไปได้ไหมครับพี่แดงว่า
อันนั้นก็ต้องเป็นเรื่องของอนาคตที่อีกระยะหนึ่งอ่ะ
อืม
ขอแบบ plan นิดนึงว่า
เออ
เรายังที่จะพร้อมที่จะทำคอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนั้นไหมหรือต้องมี guest หรือมีรับเชิญหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ เออตอนนี้แข็งแรงนะคะดีขึ้นเรื่อยๆเออโอเคขอบคุณค่ะพี่แดงค่ะอินเสิร์ตค่ะแม่
ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เพื่อถ่ายรูปครับขออนุญาตนะครับ